สวัสดี สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคน วันนี้หนูจะมาเล่นแบบออบบี้กัน และ ก็มีอะไรไว้อะไรด้วย หนูขอเปลี่ยนเสียงก่อนนะ โอ๊ยทำไมมันเป็น สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนี ราชนีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สวรรคต ณ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พศสองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที นี่แหละหนูก็มีแค่บอก แค่นี้แหละ ว่าไป อู้ ก็บอกแค่นี้แหละ เขาก็มาตุงกูก็มาก็ไม่รู้เนาะ อย่างแรก หนูอ่ะ เอ้ย ว่าทำไมต้องทำจัง เอ๊ะ มันก็มีทางลัดอยู่นี่ อุ๊แต่มันลัด ว้าวหนูติ้ว เดี๋ยวไป อันนี้ก่อนนะ หวังว่าจะมียอดวิว ทำ YouTube คนแรกในชีวิต นะ ผู้ติดตามแค่ยี่สิบบาท เนื้อและฝากไปด้วยนะ โอเค หนูอาจจะไม่สู้พี่แป้งจีบินก็ได้ แต่หนูก็พยายามอยู่ หนูมันจะมีคนแกล้งหนูนี่ มีแค่ศูนย์บาทก็พึ่งความหวังเอานะ มีแค่ศูนย์บาท เล่นอยู่ไหน แต่เล่นอ่ะแต่ว่ามัน มีที่ลื่นด้วยนะคะ แต่หนูว่า หนูก็ใช้ภาษากลางแล้ว เอ้ยทำไมต้อง ไม่แต่หนูหนูด่ากลับนะจ๊ะ หนูแค่ใช้แอปเสียงนะจ๊ะ เอ้ยทำไมมัน โอเคอย่างนี้ หนูก็มากด จ้ะ อืม หนูบอก โอเค อย่างแรกดูขอเงียบก่อนนะจ๊ะ เสียงหนูเบาเบา โอเค หนูอย่างแรกหนูก็กระโดดตบไหม โอเค อย่างที่สอง มันจะไม่มีอะไรผิดพลาดตรงไว้ ความที่คาดเดาไว้ หนูว่า นี่แหละ คนอาจจะด่าหนูเพราะมันนาน หนูก็พยายาม เออหนูก็ โอเคต่อมา หนูก็ต้อง เอ๊ะ ทางนั้นอ้อไม่ใช่นะ อย่างแรก หนู ก็ไปถึงที่ใช้ได้ เอ๊ะ แล้วเอามาหา โอเค อย่างแรก หนูหนีกันนะจ๊ะ ถึงแม้จะไม่รู้จักชื่อหนู และอายุขัยของหนู โอ้สีดำน่าจะไว้อะไรพระพันปีหลวงว่าจิตะโอเค เอ๊ะอย่าง ที่ตัวมัน ตอนนี้เราถึงอู้ก็น่าจะสูงอยู่นะ สูงอยู่นะ โอ้ใครที่ออกกล้องนี่โชคดีมากเลยนะ คนตัวสีเขียวอะ ใครที่เล่นแบบนี้ เอ๊ะล่ะ แล้วเราก็จะบอกล่วงหน้าด้วยนะว่าเราก็เล่นเอา เอาไว้ว่าอยากจะบันไว้ของใคร อาจจะพูดภาษาแปลกๆไปแล้ว ไม่ภูมิใจ ลมหายใจออกลมหายใจออก นี่แหละเรามันก็สีดำไว้อะไร ไม่ตก ไม่ตาย สีแดงไม่ตาย สีแดงแรงฤทธิ์ โอ้แผ่นดินไหว สงครามกัมพูชา สงครามไทยกัมพูชาที่ฉันก็ ไม่ได้ ยุ่งวุ่นวายอะไรขนาด แล้วจะ เออทุกคนก็เคยเห็นนะ มันสีบอกเก๊กเอออหย่างนี้ ว้าย นี่ โดดอยู่นั่น ใครที่แกล้งเรานะ เรามีบททดสอบ กระโดดมากใช่ไหม เอ้า นี่ก็นี่ ชี้ แล้วเราค่อยไปหลอก ลิงนะจ้าเผื่อเจอตัวเราเราก็ชื่อ เราก็บอกชื่อนะเราชื่อพีพี่บอย โอ้ย สามเก้าห้ามั้ง ไม่รู้เดี๋ยวไปสืบประวัติเอง เราก็กระใส่เสื้อนี่ก็ เราว่าเราใช้ทางนี้ละกัน มันจะบอกมีคนแกล้งเออ แต่มันไม่มีการโทร เขาน่าจะไปร่วมแสดงไว้อะไร แต่เราก็ไม่นะ เพราะว่า พ่อแม่เรา เอ้ย พ่อเราก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่ ถึงแม้บ้านก็อยู่ปริมณฑล ก็ตาม ว่าเอียง เราขอใช้อนุญาตใช้ชิปล็อกนะจ๊ะ ถ้าเรา เราจะใส่เสียงเพลง โอเคอย่างแรก โอ้แต่ก็มันจะเหมือนกับ เอาเกิร์ลกรุ๊ปมาจากไหนก็ เราก็ อยากเป็นพี่แป้งว้าว เราก็อยากเป็น คนดังเหมือนพี่แป้งซีบี พี่นิวและ พอแล้ว เอาแล้วเราก็วนกลับมาตรงนี้โอเคอย่างนะ หนูก็ จะเล่น อย่างแรกโอ้ ฉันไม่เชื่อใจเขาละ เชื่อใจเสียว่า เอิม แต่ว่า อุปเอ๊ะมันมีอุปกรณ์ใหม่ แล้วว่า ไม่ละ ไม่ละ หนูแต่งตัวเป็นอะไรดีนี่ไม่ไม่เอา บอกว่าหนูเรื่องมาก มากบ่ได้เด้อเออไม่เอา ไม่รู้แล้วก็ โอ เค แค่นี้ก็จบคลิปไปก่อนนะจ๊ะหวัดดีจ้า บักโอ